เราไม่ ถึง
Get in the car.
ไหวเปล่าไอ้รุ่นไหวก็เดินมา
นั่นแหละ
ยังหวั่น
มันไปไหนแล้ว
ไม่อยู่ตึกข้างใน
เราเห็นแล้ว
Marked a location.
ตัวเดียวตรงนั้นแล้วก็โกดังข้างล่างสองตัวอีกตัวหนึ่งไม่เห็น
ได้แล้ว เรียบ เอ็งมันลงผิดจุดวะข้าว่านะ
ไม่เราทางข้างล่าง
มันธรรมดา
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น
Watch out!
ชั้นสอง
เดินอยู่ ห่างอยู่นะ แถวนี้มันลง2ตัวถึง3ตัวไม่ชัวร์
สาม
ใช่
โยนตึก
ชั้นสอง รอ เข้าไม่นานละ
เก็บหมดแป๊บ
จะขึ้นนะ ห้องเลย
ห้องลึก
เนาะ
ใช่ไม่ยิงบัตรปะ
ไม่รัดบอดเบียร์ เบียร์ต้องรัดบอดมัน เฮ้ยล่างเบียร์มา
ตีเลยเหรอ
ไอ้ตีนเบียร์มา ไม่หามุม
เชี่ยใจมา
ปึ๊บ
เยอะ
อุ้ยจะปึ๊บจะปึ๊บ
เยอะใจมาใจมา
เข้ามาดิ หน้าด้านเก็บของด้วย ไม่เอาปิดตัวบ้านเทพก่อนนะ ปิดปะ
ปิดตัวบันเทพก่อน นี่เดี๋ยวบันเทพเหรอ
ตัวที่มันรัดบอดเบียร์
ขึ้นเลยว่ะ
จี๊ดเลย เสี่ยววิ่งวิ่ง หลังแตกจังเลยนะเช็คก่อนดีกว่า นี่ไง แล้วกูสวนแตก
อะไรอ่ะมันติดอยู่อ่ะ
เกือบขิด
มันจะเลยเรื่องนี้
เกือบสู่ขิด
เรารวบเลยปะ
รวบเลยซัดไปเลย
เฮีย
ยิงเราซัดเนินไปเบียร์สวนซ้ายสวนขวาน็อกสอง ไอ้สวนอีกตัวหนึ่งเบียร์สะบัดไปอีกตัวหนึ่งจบแล้วนะ ไปรถมาไอ้ โอ้ยกูโดนเข้าหัวตั้งแต่หัววัน
ขอโทษใจเย็น
หนีก่อนได้ไหม
ขอโทษ
หนีก่อนได้ไหม โดนเข้าหัวตั้งแต่ยังไม่ได้เถียง
นั่น
อีกตัว
มีแค่สองตัว
ตัวนี้มีแค่สอง
มีแค่สองตัว เฮ้ยเมื่อกี้มาหลัง
เมื่อกี้ เอาตัวหน้าก่อน หัวตัว เมื่อกี้หัวตัว
เพื่อนมัน
เนาะไอตัวนี้ข้างหลัง อีกตัว
เนาะเพื่อนตัวเดียว
ราคารวยครับบอกกันนะ
โอ้ย
อันนี้อุตส่าห์รู้จักเรา นี่ไง ถ้ารู้จักเรามันจะไม่ยิงไป ให้เราแตก
แต่
ซ้ายตัวหนึ่งนะ
ซ้ายเอาซ้ายก่อนดีกว่า เออ สัตว์ในตัวเสีย
เฮ้ยมาขยับมานี่แล้วไอ้
ไม่ขึ้นรถ
Watch out!
โดน เข้ามา ลงไปเลยวะ
What
แตกนะ ขึ้นบนเดี๋ยว
ข้างบนนี้มีตัวหนึ่ง
Watch out!
ไปซัดมันเลยแล้วกัน ขวามาอีกตัวนึง มาอะไรเยอะแยะเนี่ย
เก็บอะไรเก็บแปรไหมเก็บแปรเลย
อุ้ย
เอา
มันจูบแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ บอท ระหว่างที่ยิงบอท เจอค่า
ได้มี
หน้าเบียร์ก็มี แต่สแนป น็อกอีกหนึ่ง อยู่ไหนตัว
ไม่รู้
นี่ไง โอ้โห ส่วนช็อตนี้ มันจะเวอร์เกินไปเปล่าวะ
จริงจริง แล้วไอ้นั่นขับรถไปไหนก่อน คือไม่เอาเพื่อนเลยดิ
ไม่น่าใช่เพื่อนมันนะทีนั้น อันนี้มันครบสี่แล้วนี่ ไอ้ปิดไปตัวไม่ใช่ปะข้างกำแพง
ใช่ใช่ใช่
เออ ไม่ต้องโดนเลสโซนนะอ๋อรถระเบิด เลสเฮ้ยซ้าย
แล้วบักกี้ข้างหลัง
บักกี้ รถกระบะครับ ไอ้ล็อกได้นะ
โอ้ย
ไปเนินได้
จำได้ สองห้องน้ำมั้ง
ไม่ใช่หลังห้องน้ำเบเนต ไม่หลังห้องน้ำก็หลังหิน หลังน้ำ ไอ้เนตซ้ายเบเนตขวา เฮ้ยวิ่งไปไหนอะเพื่อน ตัวอยู่หลังต้นไม้
ทำไมเนี่ยเกี่ยว
ต้นไม้หน้าเบียนอะ
เดินเดิน
วิ่งถอย
เอามา
ไม่มีคนยิงแฟงหลังอะ
ตอนไหน
เฮ้ย
อุ้ย
ข้างหลังคน
มี
ที่ฉันได้เจอ
ข้างรถ
กัน
หัวรถตัวไอ้จะน็อกละ
ไหนวะ
เธอคือ
ทำไม
หิน
ความ
ไม่เห็นวะ
หินหินไอ้ล็อกข้างไหน หินคูเป้เนี่ย
ฉันคิดถึงวันเก่าๆของเรา ทำไม
มันขับออกไปยัง
ได้
อย่างไม่มีแล้วก็แบบ
ยอมรับ ยอมรับดึกดึก ยอมไม่พอ
ไม่น่าจะมีคนแล้วมั้ง
นี่มันมีรถสองคันเลย
อยู่ข้างป่าที่เหนือมาก ใจ
ทั้งกระบะทั้งมอเตอร์ไซค์
อะไรเงี้ย
เปิดเพลงเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนหน้าไฟ หน้าแรงเธอต้องเลือกคบเขา เลี้ยงเฉา แค่เหงา
เดี๋ยว
หน้าเขาบอกรักของเรา
แต่เมื่อกี้ข้างหน้า ยางแตกขับอยู่
เรียบ
<laughs> เฮ้ยไม่เห็นเรา
สู้ชีวิตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรียบ
อ่าฮะ เอ้ยไม่มีข้างหลังเหรอ จอด
ข้างหลังอยู่ไหนอะ
ได้ ไม่ใช่
อุ้ยหลายตัวโอ้
สองตัว
โอ้สอง
ถึงวันเก่าๆของเรา
ลงมาแล้วเฮ้ยไม่น่าจะวงเลยวะ
ไหม
ต้องไหนน็อกอะ
ซ้ายนะ ขวาจะน็อกละ
ทำแบบไหน
แล้วขวาสองตัวขับรถมาชุบได้ปะ
น่าจะยากว่ะ
Yeah, yeah, yeah.
รถฝั่งนู้นมีปะ
ไม่มีแล้ว
อ๋อ
ไม่ที่เดียวกันที่เดียวกัน
เดี๋ยวไปนั่งวัดแม่
ตอดกูแล้ว โอ้
โอ้แอะ โชคดี
อยู่บายบาย <laughs> ไอ้เชี่ยกระโดด
ขอเธอทำ ไหม ที่เดินกัน
เดี๋ยวมันเข้าวงกันนะวะ
เออ
นี่วงจะจบแล้ว
แล้วเบียร์จะไปไงทีนี้
เชี่ย
วงไม่แรงอะแต่กูจะไปต่อยังไง
มันก็ไม่มีรถไปหยุดคน
โชคดีกูไปละ วู้ฮู้ มีรถไหมมีรถไหม
เรียบ
เรียบ กูตายมันก็ตายนี่แหละ
หาเธอ
อ่า
มันเห็นเบียวว่ะ
น่าจะปะ
ขอเธอทำไหม
อุ้ยเฮียเต็มหน้า โอ้โห หลบดิจิตอลโยกหัวหลบเมียน่ะ โยกหัวจริงอะ สะดุ้งเลย ไม่ไปไหนหรอวะ
Marked a location.
โหไม่น็อกได้ไงวะ ตายวงปะ ถ้าตายวงไปแล้ว
What
ตายวงไง
อ่า
ท้อแท้ปะเบียร์เนี่ยท้อแท้ปะ
เหนื่อยจุย
วงชนกูจะไปยังไงให้มันรอดวะเนี่ยกูถามจริงอะ
ไม่รอดแล้วโอ้ยมีรถอ่ะ
นี่ไง ควันนี่ไง
See you bye bye แล้วมันยังไม่พังอีกเหรอ
น่าจะไปได้อยู่อะ
พอเธอ
เชีย ยากี่ก้อนก่อน
แล้ว สู้ชีวิต เดี๋ยวกูจะเข้าวง แบบสู้ชีวิต
เบียร์จะตายแล้ว
โอ้โหไอสัตว์
บับคอหาย โอ้โหเราเป็นคอเราเป็นแข้ง
แล้วกูรอด
<laughs> ขยับ2 เมตรปั๊มยาทีหนึ่ง
อย่าน้ำเด้งปึ้งพอดี ปั๊มยาให้แม่งเสร็จปะ
<laughs>
กูไม่ปั๊มแล้วกูขี้เกียจ
เดี๋ยวชื่อ
กูท้ออ่ะ มาเล่นทำไม